โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมวัน Easy นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะผมจะมาทำการสุ่ม ID map Grow a Garden นะผมซึ่งเป็น ID ไก่สัตว์เลี้ยงนะผมราคาเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นนะผมจากตอนแรกราคาประมาณ 18 บาทนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ร้าน Grow a Garden ใช่ร้าน orix kaitan นะผมตอนนี้มีลดราคาฉลองผู้ติดตาม2นี่12,500เอ้ยเหี้ย เพราะว่าตอนนี้ร้าน orix kaitan ฉลองผู้ใช้ 125,000 คนนะทุกคนก็ลดไปเลยแบบจุกๆเลยนะทุกคนก็จะมีลดหลาย ID มากไม่ว่าจะเป็น ID Kitsune Corrupted ก็คือจะเป็น ID ตัวนี้เลยนะทุกคนเป็น ID สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เลยราคาเพียงแค่ 59 บาทเท่านั้นจากตอนแรกเปิดมาที่ 110 บาทนะก็คือถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นเจ้าตัวคิซึเนะนะผมราคาแค่ 999 บาทเท่านั้นจากตอนแรกราคา 1,500 บาทนะผมที่เปิดมาตอนแรกนะแล้วก็มีหลายๆ ID ที่ลดราคาเลยนะผมจะเป็นปลาหมึกก็ลดราคานะผมก็นกแก้วมาคอก็ลดราคานะทุกคนก็มีหลายๆอย่างก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยซึ่งวันนี้ผมจะมาจัดเป็น ID สุ่ม 9 บาทนะผมทุกคนแล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นตัวสัตว์เลี้ยงอะไรจะได้แรคคูนหรือเปล่าจะได้คิซึเนะหรือเปล่าหรือจะได้จีเล็กหรือเปล่าเรามาดูกันเลยนะผมก่อนอื่นนะผมก่อนที่เราจะทำการนะเดี๋ยวผมจะทำการกดเติมเงินไปเลยนะทุกคนก็กดผมจะกดทางธนาคารนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการฝากก่อนนะทุกคนโอเคนะผมทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการฝากมาที่เรียบร้อยจำนวน 30 เครดิตนะครับทุกคนซึ่งคลิปนี้ทุก ID ที่ผมสุ่มได้ผมจะมาแจกทุกคนเลยนะทุกคนก็ใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแจกนะทุกคนทั้งหมด 3 ID ที่ผมจะมาแจกนะวันนี้นะทุกคนก็ไปที่ ID เจ้าตัวสุ่มกษัตริย์เลี้ยงเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการซื้อไปเลยจำนวน 3 ID ปึ๊บปึ๊บสั่งซื้อไปเลยโอเคผมเรียบร้อยจำนวน3 ID นะครับผมทุกคนตอนนี้ก็เหลือเศษ3บาทนิดๆหน่อยๆโอเคผมเดี๋ยวผมจะทำการเข้ารหัสไปที่รหัสที่1กันเลยนะผม let's go โอเคนะผมทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเข้ามาใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ผมจะมีก็เป็นตัว อะไรเนี่ยคอสมานะครับผมตัวอะไรเอ่ยน่าจะเป็นตัวอีเวนต์ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมมาดูศักยภาพตัวนี้กันว่าทำอะไรได้นะทุกคนซึ่งตัวนี้ในร้าน orix kaitan ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะทุกคนก็เท่าไหร่19 บาทนะตัวนี้ทุกคนชื่ออะไรเนี่ยคอสอาร์มเหรอเดี๋ยวไปดูความสามารถพิเศษกันเลยดีกว่าก็เจ้าตัวโคมาดะนะผมอยู่ ในความหายากระดับ rare เลยนะทุกคนก็มีโอกาสฟักไข่ 14.5% เลยนะซึ่ง passive ก็คือ Tree Spin นะผมผลไม้ประเภทเช่น 5% ลบ 5% นะผมได้รับการกลายพันธุ์นะที่สงบสุขหลังจากการเก็บรวมก็เหมือนผลไม้เราจะกลายพันธุ์นะผมมีโอกาสลบ 5% ก็ถือว่าอาจจะดีนะทุกคนก็ระดับ rare เลยนะไม่ใช่ระดับ common นะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะแจกเจ้าตัวนี้ไปเลยนะผมฟรีๆเลยเดี๋ยวผมจะรอทุกคนคอมเมนต์นะผมแล้วก็กดติดตามนะผมจะมาแจกนะเดี๋ยวเราไปต่อที่ ID 2เลยนะครับทุกคนโอเคนะทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเข้ามาในรหัสที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนซึ่งที่ผมได้มาตอนนี้ก็เป็นเจ้าโคมาดะเหมือนเดิมเลยนะทุกคนก็เป็นตัวเดิมเลยความสามารถไม่ต่างอะไรกันเลยนะทุกคนก็อาจจะเกลือนิดนึงนะแต่ก็ราคาเพียงแค่9บาทก็ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคน9บวก9ก็เป็น18ได้มาตัวหนึ่งในร้านแล้วนะทุกคนก็ถูกกว่าไปซื้อในร้านแล้วกันนะตอนนี้โอเคผมไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเรารีบไปกันต่อที่ตัวที่3นะทุกคนซึ่งใครอยากได้ตัวนี้ฟรีๆก็คอมเมนต์แล้วก็ติดตามมาเหมือนเดิมนะทุกคนนะโอเคนะผมทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการเข้ามาในรหัสที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ เหมือนตามเคยนะทุกคนตอนนี้ได้เป็นโคดามะมานะครับผมสรุปมันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยมันเหมือนหิมะหรือว่าตัวอะไรสักอย่างน่าจะเป็นกระดูกกวางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนซึ่งสำหรับใครที่อยากได้เจ้าโคดามะแบบนี้ไปฟรีไปประดับตกแต่งหรือไปย่อยสลายอย่างนี้ก็สามารถกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกนะทุกคนแต่ก่อนจบคลิปนะผมมีเซอร์ไพรส์ทุกคนนะทุกคนก็ผมจะมาสุ่มแจก ID คิสเมะเอ้ยไม่ใช่ ID คิซึเนะนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรหัสที่เราจะไปสุ่มแจกกันเลยนะทุกคนโอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามา ID คิซึเนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมก็จะมาแจกเป็น ID ตัวนี้เลยนะครับผมใครที่อยากได้ก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมซึ่งมีวิธีหนึ่งที่คนจะได้ก็คือตอนนี้ร้านโอลิงไก่ตันนะทุกคนมีแจก ID คิซึเนะฟรีๆนะทุกคนใครที่อยากได้ก็สามารถไปเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะทุกคนซึ่งวิธีการทำกิจกรรมก็ไม่ยากเลยนะผมก็คือทุกคนไปแค่ไปแชร์โพสต์ร้านโอลิงไก่ตันนะผมแล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปกับเพื่อนของคุณนะทุกคนซึ่งใครที่แชร์ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจโอลิงไก่ตันด้วยนะผมซึ่งมีแจกของบ่อยมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแรคคูนแมงปอทีเร็กคิซึเนะคิซึเนะ Corrupted มีหลายๆอย่างที่ทุกคนจะแจกเลยนะผมทุกคนก็ไปกดติดตามมาไว้แล้วก็รอรับของกิจกรรมได้เลยนะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย